เหรียญสิบบาท เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ชนิดราคาสิบบาท ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย บริเวณขอบเหรียญระบุ ภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งระบุ รัชกาลที่เก้า วงขอบต่างๆ เราสามารถสังเกตได้ถึงความสึกหรอต่างๆ เขาจะบ่งบอกถึงลักษณะของเหรียญได้อย่างชัดเจน ส่วนลวดลายต่างๆ นะครับ ลวดลายต่างๆนั้นก็จะบ่งบอกถึง ความสึกหรอ ของเหรียญแต่ละเหรียญนั่นเองนะครับ เราสังเกตได้จากเส้นลวดลายต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่ เริ่มหมดไป เริ่มหายไป แต่ลักษณะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเขามีสภาพลักษณะเหรียญเทียบเท่า ยู เอ็น ซี เขาจะมีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างมาก เพราะว่า หนึ่ง วงขอบของเขา มีความสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นวงขอบนอก หรือวงขอบใน นะครับ ทองเหลืองหรือนิกเกิลนั่นเองนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ สีทองและสีเงินนะครับ ซึ่งสีเงินนี่เป็นเหรียญอ่าเป็นเนื้อของนิกเกิลนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าทองเหลืองนะครับ อลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองหรือว่าทองเหลืองนะครับ นี่คือเหรียญด้านหน้านะครับ ส่วนวงขอบก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบเป็นปกติของเหรียญ ชนิดราคาสิบบาท นะครับ เป็นปกตินั่นเอง การประเมินนะครับ การประเมินราคา ก็คือเป็นการประเมินของหน่วยงานนะครับ เป็นของหน่วยงานของรัฐบาลนั่นเองนะครับ กระทรวงการคลัง นะครับ กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนั่นแหละนะครับ เขาทำการประเมินทรัพย์สินของแผ่นดินเอาไว้ นะครับ การประเมินราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี เพื่อ การซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ เพื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ให้ทุกคน นะครับ ไว้เปรียบเทียบข้อมูลต่างๆนั่นเอง ข้อมูลจำนวนการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์แยกตามปีงบประมาณที่ผลิต ซึ่งบางปีอาจมีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับปีพศหน้าเหรียญ ราคาซื้อขายจึงใช้สถิติจำนวนเหรียญที่พบหมุนเวียนจริงในท้องตลาดร่วมในการประเมินเป็นสำคัญ และเหรียญเหรียญนี้ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนี่คือรูปภาพที่เป็นประธานด้านหลัง ภายในวงขอบระบุประเทศไทย อักษรเบล ปีพุทธศักราชที่จัดทำ และชนิดราคา ส่วนด้านหลังเราจะเห็นได้ว่าลักษณะการสึกหรอของเขาถือได้ว่าเยอะมากๆ แต่สภาพการมองเห็นก็ยังอยู่ราวๆสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การมองเห็นลวดลายต่างๆได้ชัดเจนอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอีกเหรียญปีพศหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ส่วนน้ำหนักอาจจะมีสูงหรือว่ามีต่ำ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ บางเหรียญนั้นก็อยู่ที่ แปดจุดสี่ กว่าๆ บางเหรียญก็ แปดจุดหก อันนี้ ก็มีการสวิงขึ้นลง เป็นปกติของการผลิตนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม จำนวนการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญ นั่นคือยอดการผลิตของเขาถือได้ว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับจำนวน ประชากรของประเทศไทยเรานะครับ หกสิบ กว่าล้าน เจ็ดสิบ ล้านคน ราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี ต่อเหรียญเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือราคา ยู เอ็น ซี ที่เราเห็นมีการซื้อขายกัน ยกหลอดยกถุงนั่นเอง นั่นคือสภาพเทียบเท่า ยู เอ็น ซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอ็น ซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วน ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่ได้จำแนกแจกจ่ายออกมาให้เราได้ใช้งานนะครับ นั่นคือ ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อย ส่วนที่แจกจ่ายออกมาแล้วอยู่ที่ ยู เอ็น ซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือวิธีการที่เขา เปรียบเทียบ ระดับเหรียญนั่นเอง ส่วนที่เราเอามาใช้งานเขา ให้เป็นเหรียญ อี เอฟ นะครับ หรือว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่ยังคงสภาพ สวยงามและสมบูรณ์ นั่นเอง ราคาก็ขึ้นอยู่กับเพียงแค่คนสองคนเท่านั้นว่าจะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเท่าไหร่ เหรียญปีพศนี้เราก็ยังเห็นมีการซื้อขายกันในตลาดนักสะสมโดยทั่วไป ส่วนราคาเปรียบเทียบ ต่างๆในเว็บไซต์ใน เว็บเพจต่างๆ กษาปณ์เมืองสยามเอาขึ้นจอเล็กเอาไว้ให้นั่นคือการซื้อขายต่างๆเหรียญของปีพศนี้เราก็ยังเห็นมีการซื้อขายกันใน ทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วและทั้งเหรียญที่ สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับนี่คือเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่กษาปณ์เมืองสยามได้นำเอาข้อมูลต่างๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับการกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ